สวยงามสวย ไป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 ลุยไป ยาวยาวเอาไปเฮ้ย สุดยอดมันต้องอย่างนี้ ทำท่าโดนเชือดดิทำท่าโดนเชือดดิ เหยื่อ อันนี้เชื่อตัวเองเหรอครับ เชื่อตัวเอง เฮ้ย เฮ้ย กดไลค์หน่อยครับกดไลค์หน่อย แจ๋ว เฮ้ยทำไมทางตรงนี้ง่ายจัง ทาง <laughs> ยังไงนะเป็นยังไงนะ <laughs> สุดยอดเลยครับผม <laughs> สวยงาม230 R ก็ติดครับ ตัว R ก็ติดเป็นเหมือนกันนะครับ เลยต้องยกแล้วล่ะ <laughs> เลยต้องยกแล้วล่ะ ไม่ยอมนะ ไม่ยอมครับไม่ยอมง่ายๆครับ สวยงามสวยงามสวยงาม <laughs> มันต้องโหดหน่อยต้องโหด ต้องโหดต้องโหด ตามครับซ้ายโอ้โห ไรเป็นไร 3230R ไม่ทันเลย <laughs> มีกั๊กอยู่สองคันนะกั๊กอ่ะโอ้โห ไปลุยไป 3230R ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห โอ้ เจอนักแข่งมาแล้วเรียบร้อยแล้ว <laughs> 230R นี่เจ้าสนามนะครับ โอ้ ตามเป็นกิโลแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีครับ สุดยอด ไม่สาม สาม <laughs> อะไร ข้อมือเรื่องนิ้วล็อก อ๋อ ตอนนี้มา6 คันครับ6 คันกำลังสวย มีอะไรตรงนั้น ต่อไป <laughs> เอาเข็นเอาครับได้ เข็นได้เข็นได้ สวยงาม สวยงาม230 R ก็ติดครับ ตัว R ก็ติดเป็นเหมือนกันนะครับ เลยต้องยกแล้วล่ะ <laughs> เลยต้องยกแล้วล่ะ ไม่ยอมนะ ไม่ยอมครับไม่ยอมง่ายๆครับ สวยงามสวยงามสวยงามแจ๋ว250 L ครับ เอา เนินนี้ไม่มีอะไร เนินนี้เหมือนจะไม่มีอะไร <laughs> สวยงามโอ้โห สุดยอดสุดยอด สุดยอด300 L 300 L สวยงาม ทับขาทับขาวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นผมเองผมเอง โอเค อีกนิดเดียว โอเคแทกไหม แทกแรงเลยไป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 ยาวโอเครอดครับ ตัว G นะครับ ตัว G ปิดท้ายครับวันนี้ ขอให้ดูแลความปลอดภัยนิดหน่อยนะครับ ตัว G รถกระป๋องเราเล็กสุด <laughs> อีกนิดเดียว <laughs> มันต้องอดโหดหน่อยต้องอดโหด ต้องอดโหดต้องโหด ต้องอดโหดหน่อย
กี้ใครไปแล้วคันนึงอ่ะ
ตอนนี้ เราอยู่ที่ทางขึ้น เนินหมาหอบแล้วนะครับ เนินหมาหอบ ง่ายๆไม่ครับง่ายๆไม่ เนินหมาหอบแล้ว เอาลุย ลุยลุยลุยรถมาหอบ เอา <laughs> ปัดแล้วเอาลุย นิดเดียว ไป <laughs> ดินนะดิ ลุย จับภาพแล้ว เอา230 R บิน ไป สวยงาม เอา230 R ปิดนิดนึงไป แก้ว
เอาไป
ก้อนหิน โซ่ตกโซ่ตกโซ่ตกใจเย็น โซ่ตกโซ่ตก
เบรกก่อนโซ่ตกโซ่ตก
เบรกพักครึ่งป่ะ
มีวางกับดักไว้ด้วยครับโอ้โห
ก้อนเบลออะไรกับดัก <laughs> โอ้โห กับดักก้อนเบลอใจเย็น
คืนผมใช่ไหมเนี่ยเอาคืนผม
กับดัก เราต้องเอาไว้ตรงนี้ <laughs> นี่ โซ่ตกครับ มองนี่ดียังบ่ดีป่ะ
ยัง
ยังบ่ดีป่ะ <laughs> ว้า ยกออกก็เลยเป็นน่าเกลียด
ลาดยางได้เป็นยาง
มันก็บ่ธรรมชาติแล้ว โซ่ตกไหม
อัน
อ๋อใส่ผิดด้านต้องใส่ด้านล่างขึ้นมา ไม่ใช่ใส่ด้านบนถ้าใส่ด้านบนต้องเข็นถอยหลัง โอเค โซ่ตกแล้วครับ เบาๆนะ เบาๆ โอเคไปเลยยาว โอเคครับรอด
ไม่ต้องวางยานะครับไปเฉย
<laughs> เนินหมาหอบ
นะครับ
โอเค ไปได้ครับไปได้ครับเรื่อยๆ โอเค หมาหอบครับหมาหอบ คนหอบแล้วครับไม่ใช่หมาหอบแล้วครับคนหอบแล้ว โอ้ยจะบ้าตาย หัวทิ่ม หัวทิ่ม ทางไหนดี เดี๋ยวผมจะไปตรงนี้นะครับ ไปทางที่มีคนไปแล้วไป เอ้ยโอ้โหนิดนึง ไปไป ไป ติดเอ้ยติดได้ไงวันนี้ เละ <laughs> รอดครับรอด รอด เฮ้ยมาก่อนขึ้นทีหลังได้ไงนี่ <laughs> มีแต่คนหอบครับ มีแต่คนหอบครับไม่มีหมาหอบ
เอากล้องนู้นถ่ายแล้วกัน
<laughs> ทำอะไรตรงนั้นน่ะ อ้าว เฮ้ยอะไร ทำอะไร ทำอะไรใจเย็นๆเดี๋ยวพี่ไปช่วย ใจเย็นๆ ทำท่าโดนเชือดดิทำท่าโดนเชือดดิ เยื่อ อันนี้เชือดตัวเองเหรอครับ เชือดตัวเอง เชือดตัวเองครับใจเย็นๆ หนึ่งสอง เอาไป โอเค เฮ้ยสามร้อยเอาลุย เดี๋ยวทำถนนลาดยางให้
เปลี่ยนร่องดีกว่า
เดี๋ยวทำถนนลาดยางให้
เดี๋ยวมาเปลี่ยนร่องแล้ว
เปลี่ยนร่องแล้ว เปลี่ยนลายป่ะ โอเค เอา สวยงามสวย ไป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 ลุยไป ยาวยาวเอา เฮ้ยเฮ้ย สุดยอดเฮ้ย มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้สิ ใจเย็นใจเย็น
ภาพสวย
ใจเย็น
ถ่ายอัดด้วย
ถ่ายไม่อยู่ เอ้าแล้วคู่หูไปยืนคู่กันหน่อย ไปยืนคู่กันหน่อย
บอกช่องนู้นน่ะขึ้นไงเด็กเชื่อดิ
ไปได้ อ่า
อะไรยังไงเนี่ย ขวดน้ำแตกเลยนี่หว่า
ทำท่าโดนเชือดดิทำท่า เอามือปาดคอเอามือปาดคอด้วย
คือมันก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยเจ๊ทุกหมดเพื่อนเลย
โอเค
พี่อยากได้ภาพก็ไม่บอกมันต้องใช้ของหรือเปล่า
อยากได้ภาพจัดให้เลย
โอเค
มันยันรอนั้นพอขึ้นรถปุ๊บก็ลอยเลย
เวลามึงขึ้นมึงค่อยฮือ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 มึงก็ฮือพัว
กำลังเชียร์อยู่ไงเมื่อกี้อ่ะ
เยอะ
โดนเชียร์
เยอะชกเลย เยอะลงไปล่องนะ
เดี๋ยว
ระวังมือเด้อ
โอเค
สิทธิ์ไม่เชื่อก็บอกตายไง ถ้าไม่เชื่อลองขึ้นมา ไม่ง่าย
WR 155R ส่งเข้าประกวด ลุย สวยงาม
แรกก็พุ่ง
ค่อยยึดค่อยแยกปึ๊ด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 ค่อยแยกเลย ถอยแล้วแยกใหม่
เอ๊ะตรงนั้นแหละเริ่มตรงนั้นแหละ
ไม่กระแทกมาแล้ว
สวย
แยกไปก่อนแล้วค่อยพวดข้างหลัง
ถ้ามันออกตัวได้ขึ้นมาเลยนะ ถ้ามันออกตัวได้ขึ้นมาเลย
แล้วค่อยแยก ค่อยแยกเอาแยกเอา
เอาคันนั้นขึ้นมาแล้ว ต่อหน้าต่อตา
ให้หน้ามันลอยให้หน้ามันลอย
หำแตกไหมครับหำแตกไหม ไม่แตกนะ
เอานอนให้หายจุกก่อนดิ
ยังไม่มันขุดเริ่มขุดแล้ว
มันยันหน้ายันหลังแล้ว ไม่ใช่จังหวะ
เลยเสียซุ้มท่านเศรษฐี เลยเสียซุ้มลั่น
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นพี่ดูแล้วไม่ขึ้นหรอกต้องถอยไปนู่นอ่ะ ต้องถอยไปเริ่มมาใหม่เพราะว่ามันจะพุ่งขึ้นมาเลย ใช่เพราะมันออกตัวไม่ได้ ถอยลงไปอีกเม็ดนึงอ่ะ ถอยลงไปอีกเลย
เอาหินใส่ร่องนี้ได้ปะ
มันก็จะฟรีเหมือนเดิม มันจะฟรีเหมือนเดิม
ตีเหรอ
ใช่มันจะล้อฟรีเหมือนเดิม ถอยไปเพื่อที่จะให้มันเทคได้
สวยอย่างนั้นแหละขาวงั้นแหละ
แก้ว
ขาวไว้ขาวไว้งั้นแหละสวย
ดึงล้อหน้าช่วยหน่อยไม่ไหวแล้วหมดแรงแล้ว
อย่าให้เสียซูมท่าน
<laughs>
ท่านเสียก่อนมันเลย
ต้องคอมตรงนู้น
เดี๋ยวช่วยดึงเดี๋ยวช่วยดึง
เดี๋ยวดึงชก
ดึงสองข้างดึงสองข้างได้อยู่
นั่นเลยหมดแรง
เออ
หลายรอบ
ท่านเศรษฐี
หาดึงชกสองข้างป๋า
อายสาวท่าน
เดี๋ยวส่งตัวให้ได้
สามไม่มีไม่ต้องอาย <laughs>
เจอพวกคิตตี้เมื่อกี้ไง
อะ ป๋าไป โอ้
ระวัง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 
สวย
มึงติดไหลเปิดหมดเพื่อน
ไหลต่อเนื่องไหลต่อเนื่อง
กระแทกกระแทกกันหน้าร้อยเออสวย
ต่อเนื่อง อ๋อบีบแต่ขอทาง
ไม่ต้องติดเครื่องเออเดี๋ยวช่วยดึง ระวังผ่อนเดี๋ยวลอย
เอ๊ะ
หน้าร้อยขึ้นหน้าร้อย ไปใจเย็น
คันสุดท้าย สวยงาม สวยงามครับ
เขาบอกแล้วให้มาลายผมไม่เชื่อจะหาหลอกอยู่เนี่ย
ผมไม่รู้ผมเคยมาสองรอบติด
มาทีไรหอบทุกที มาทีไรหอบทุกทีไหม
ยากขึ้นเนาะ
โอ้ได้พาไปสวยหน่อยพวกนี้เลย หน้าลอยเลย
เงินหมา
เตรียมรอเลยครับเตรียมรอเลยหน้าเฟซหน้า YouTube อะไรประมาณนั้นนะเตรียมรอดู
ตอนแรกก่อนพี่ขึ้นมาอีกมีเนินนู่นน่ะเดย์อยู่ พี่แดงมันจะล้มมาทับแล้วอย่ากูขืน
พี่ดาวมาไม่ทัน
เฮ้ยทำไมทางตรงนี้ง่ายจัง
ไม่ง่าย
ทางง่าย ยังไงนะเป็นยังไงนะ
อะ เหนื่อยแล้ว
สุดยอดนะครับผม โอเค กำคัดกำคัด เดินหน้าไปเลย เดินหน้าไปเลยโอเค ถ้ามันไหลเดียวก็ปล่อยคัดปล่อยคัดโอเค ขึ้นนั่งเลยพี่นั่งเลย
ผมจะมาแล้ว